ในวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปหาเบ็ดใหม่ที่มีชื่อว่า Tidemourner นะครับทุกคนซึ่งต้องบอกเลยว่าเจ้าเบ็ดนี้เนี่ยเป็นอะไรที่โกงอย่างมากเลยนะครับสามารถ stun ปลาได้ทุกๆ 5 วิเลยนะ แต่ก่อนไปรับชมเนี่ยผมก็ขอฝากทุกคนช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเนี่ยไปเริ่มกันเลยเย้ UgPhone แอปพลิเคชันระบบคลาวด์มือถือ ที่จะทำให้คุณสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้จะปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้ว ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับคนที่อยากฟาร์มแบบ auto หรืออยาก AFK แต่ไม่อยากเปลืองค่าไฟหรือค่าเน็ต และที่สำคัญราคายังถูกมากอีกด้วย เริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาท และตัวแพ็กเกจที่ผมอยากแนะนำให้ทุกคนได้ลองใช้คือ MVIP จ่ายเพิ่มเพียงไม่กี่บาท แต่คุณจะได้รับเครื่องที่แรงกว่ารุ่นพื้นฐานถึง 3 เท่า อย่าลืมใส่โค้ด normie เพื่อรับ 450 เพชรไปทดลองใช้กันฟรีๆ ก็สวัสดีทุกคนกันอีกครั้งด้วยนะครับ อย่างที่บอกไปเลยนะครับ ในวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาสอนทุกคน craft เบ็ดใหม่ที่มีชื่อว่า Tidemourner หรือว่าเบ็ดที่อยู่ข้างหลังของผมตอนนี้เลยนะทุกคนต้องบอกเลยว่าเบ็ดนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่เบ็ดที่ดีที่สุดที่อัปเดตเข้ามานะครับแต่ว่าความสามารถของเบ็ดนี้เนี่ยคือดีมากๆนะครับโอกาสตกปลาได้เนี่ยคือ 100% เลยนะทุกคนโอกาสที่ปลาจะหลุดเนี่ยคือมีน้อยมากนะครับเพราะว่าความสามารถเบ็ดของมันเนี่ยคือการ stun ทุกๆ 5 วินั่นเองนะแต่ก่อนจะไปรับชมกันนะทุกคนผมก็ขอฝากอีกนิดนึงนะครับ Ddeed นะครับบริการต่างๆใน map Fisch นะไก่เบ็ดต่างๆ รับกด game pass สะดวกปลอดภัยและรวดเร็วต้องที่ Ddeed นะครับโอเคตอนนี้ก็มันก็ค่อนข้างจะวุ่นวายหน่อยนึงนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเช้าเดี๋ยวมืดเดี๋ยวเช้าเดี๋ยวมืดนะครับคือตอนนี้เนี่ยเขากำลังรีหาบอสกันอยู่นะทุกคนมันก็อาจจะเช้าบ้างมืดบ้างอุ้ยบอสมาโอเคมาต่อกันนะทุกคนขออภัยด้วยเมื่อกี้บอสมานะครับเลยต้องรีบไปตกแต่ว่าก็ไม่ได้อยู่ดีนะทุกคนเพราะว่ามีคนตัดหน้าไปเรียบร้อยนะก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของวิธี craft หรือว่าของวัตถุดิบต่างๆ หาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปดู stat พื้นฐานของมันกันหน่อยนะทุกคนว่าเจ้าเบ็ดนี้เนี่ยให้ stat มาเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคนี่ก็คือในส่วนของเบ็ด Tidemourner นั่นเองนะทุกคน stat พื้นฐานของเขาเนี่ยก็คือความเร็วในการล่อเหยื่อ 50 นะครับแล้วก็โชคเนี่ย 250% นะครับแล้วก็ control 0.4 ความยืดหยุ่น0นะครับแล้วก็น้ำหนักเนี่ยคือไม่จำกัดนั่นเองนะทุกคนดูที่บาร์นะครับคือบาร์เนี่ยใหญ่มากเลยนะทุกคนใหญ่พอๆกับในส่วนของเบ็ดสมอเรือที่เราทำไปเมื่อคลิปที่แล้วเลยนะครับแต่ว่าไฮไลท์ของเบ็ดนี้จริงๆเนี่ยอยู่ตรงที่ passive ของเขานั่นเองนะครับต้องบอกเลยว่า passive ของเบ็ดนี้เนี่ยคือโกงอย่างมากนะทุกคนโอกาส win rate เนี่ยคือ 100% เลยนะโดย passive ของเขาเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 3 อย่างนะทุกคนหรือว่า 3 ข้อนั่นเองนะครับสำหรับข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่ายิ่งเราชาร์จเบ็ดได้สูงเท่าไหร่เนี่ยความคืบหน้าตอนที่เราเริ่มตกเนี่ยก็จะได้มากเท่านั้นนั่นเองนะทุกคนหมายความว่าถ้าหากเรายิ่งชาร์จเนี่ยทุกคนเห็นหลอดข้างๆว่าหลอดขาวอ่ะยิ่งเราชาร์จได้สูงเท่าไหร่นะทุกคนความคืบหน้าในการตกเนี่ยจะยิ่งมีเยอะเท่านั้นนั่นเองนะครับหมายถึงความคืบหน้าในตอนที่เราเริ่มตกได้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกทีตอนท้ายๆนะทุกคนเผื่อบางคนยังไม่เข้าใจนะและความสามารถต่อมานะทุกคนถ้าหากทุกคนชาร์จได้จนถึง perfect พอดีเนี่ยจะมีโอกาส 50% นะครับที่จะ stun ปลาตัวนั้นเนี่ยเป็นเวลา 5 วินาทีนะและความสามารถสุดท้ายนะครับเขาบอกว่าถ้าหากปลาตัวนั้นเนี่ยอยู่ในบาร์ของเราเป็นเวลา 5 วินาทีนะครับเจ้าปลาตัวนั้นเนี่ยจะถูก stun นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งต้องบอกเลยว่าเบ็ดนี้เนี่ยเป็นเบ็ดที่ stun ปลาแบบ stun จ๋าๆเลยนะทุกคนซึ่งทั้งความสามารถ 3 แล้วก็ความสามารถ2เนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะทุกคนถ้าหากเราตกในส่วนของ Perfect เนี่ยแล้วได้ในส่วนของความสามารถที่ 2 มานะทุกคนจะถูก stun 5 วิแล้วก็ถ้าเกิดมัน stun 5 วิเนี่ยปลามันก็จะอยู่ในบาร์เป็นเวลา 5 วิหมายความว่าความสามารถที่ 3 ของมันเนี่ยก็จะทำงานต่อนะทุกคนก็คือ stun ปลาอีก 5 วิรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยปลาจะถูก stun 10 วินะทุกคนตรงนี้เนี่ยผมเลยบอกว่ามันค่อนข้างจะแบบ rate 100% เลยนะครับที่ทำให้เราเนี่ยตกปลาได้แบบ 100% แทบจะไม่หลุดเลยนะโอเคต่อมาเดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนวิธีการ craft บ้างนะทุกคนว่าการ craft เจ้าเบ็ดนี้เนี่ยจะต้องใช้อะไรมั่งนะอย่างแรกเลยเราจะต้องไปในส่วนของเกาะ Ancient เหมือนเดิมนะทุกคนก็คือไปดูว่าของ craft เนี่ยมีอะไรบ้างนะตอนนี้เราก็ถึงในส่วนของเกาะ Ancient เป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าของ craft เนี่ยจะต้องใช้อะไรบ้างนะทุกคนซึ่งนั่นเนี่ยก็คือในส่วนของเจ้า Tidemourner ตัวนี้นั่นเองนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับว่าของ craft เนี่ยจะประกอบไปด้วย Type Essence 3 อันนะครับทุกคนแล้วก็ Iron Chunk อีก 5 นะครับแล้วก็มี Hammer หรือว่าเป็นหัวค้อนเนี่ยอีก 1 นะครับและที่หายากที่สุดของเรานะครับนั่นก็คือในส่วนของเจ้า Moonstone นั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Moonstone เนี่ยจะต้องติดในส่วนของสถานะ Monet ด้วยนะทุกคนต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะหายากอย่างมากนะครับพร้อมทั้งเงินอีก1,200,000นะทุกคนก็จะสามารถเป็นเจ้าของเจ้า Tidemourner ได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของการหาของมา craft กันบ้างนะทุกคนว่าแต่ละอย่างเนี่ยสามารถหาได้จากไหนบ้างนะเริ่มจากอย่างแรกเลยนะทุกคนที่หาง่ายที่สุดก็คือในส่วนของเจ้า Tidemourner Head นะทุกคนตัวนี้เนี่ยไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรเลยนะครับเพียงแค่เราลงมาในส่วนของถ้ำ Type 4เนี่ยก็ซื้อได้เลยนะทุกคนในราคา 750,000 นั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่หาง่ายที่สุดแล้วนะครับในการ craft ของครั้งนี้นะสำหรับชิ้นต่อมานะทุกคนก็จะเป็นในส่วนของเจ้า Essence นะทุกคนนั่นก็คือในส่วนของ Type Essence นั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Essence ตัวนี้เนี่ยจะต้องใช้ทั้งหมด 3 อันนะครับหรือว่าเราต้องใช้ Type Essence เนี่ยทั้งหมด 3 ชิ้นในการ craft นั่นเองนะครับซึ่ง Essence เนี่ยทุกคนก็สามารถหาได้จากการขุดหินในอีเวนต์ถ้ำนั่นเองนะทุกคนซึ่งพวกอีเวนต์อะไรอย่างนี้เนี่ยผมได้พูดไปแล้วนะทุกคนในคลิปแรกเลยนะครับทุกคนก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับรู้สึกว่าจะลงไปเมื่อ 2 วันที่แล้วนะทุกคนซึ่งมันมี 2 วิธีนะครับ1เนี่ยคือรอเกิดตามธรรมชาตินะทุกคนแล้วก็2เนี่ยทุกคนสามารถซื้อ Dripstone นะครับทุกคนเพื่อไปเปิดแล้วก็ขุดได้นะครับในราคา 35 ล้านนั่นเองนะครับต้องบอกเลยว่าหินโทเทมตัวนี้เนี่ยค่อนข้างแพงอย่างมากนะทุกคนก็ถ้าหากไม่มีงบเนี่ยก็รอเกิดตามธรรมชาติได้นะและในส่วนของชิ้นต่อมาหรือว่าชิ้นที่ 3 ของเรานั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยเราจะไม่ได้หาจากถ้ำ Type Type 4แล้วนะครับแต่ว่าที่เราจะต้องหาเนี่ยก็คือในส่วนของถ้ำของเมอร์ลินนั่นเองนะทุกคนก็ให้เราเนี่ยมาซื้อในส่วนของทางเข้าถ้ำกับเมอร์ลินตรงนี้นะครับจากนั้นเนี่ยก็ทำการโดดลงไปในถ้ำได้เลยนะทุกคนซึ่งของที่เราจะใช้เนี่ยจะอยู่ในถ้ำนี้นั่นเองนะนี่นะทุกคนเราก็อยู่กันเรียบร้อยนะครับซึ่งของที่เราจะใช้เนี่ยจะเป็นในส่วนของ Iron Chunk นะทุกคนมีโอกาสตกได้จากถ้ำนี้นั่นเองนะคือตัวนี้นะทุกคนก็เป็นในส่วนของ Iron Chunk นะครับเป็นระดับ common นะทุกคนก็หาไม่ค่อยยากมากนะจะต้องใช้ทั้งหมด 5 อันนะครับทุกคนในส่วนของชิ้นสุดท้ายหรือว่าชิ้นที่หายากที่สุดนะครับทุกคนนั่นก็คือในส่วนของเจ้า Moonstone นั่นเองนะครับโดยจะมีโอกาสได้รับเนี่ยจากการที่อุกกาบาตตกนะทุกคนก็สามารถไปเก็บได้จะมีโอกาสได้รับอยู่นะทุกคนแต่ต้องบอกเลยว่าโอกาสของมันเนี่ยค่อนข้างน้อยมากนะทุกคนและถ้าหากเรามี Moonstone แล้วเนี่ยเราก็สามารถนำมารีหาสถานะ mermaid ได้เลยนะทุกคนตรงนี้เนี่ยก็สามารถรีได้เลยนะครับถ้าหากมี Moonstone ก็รีหา mermaid ไปเรื่อยๆนะทุกคนพอเจอแล้วเนี่ยเราก็ทำการกลับไปที่เกาะ Ancient แล้วก็ไป craft มานั่นเองนะทุกคนเพียงเท่านี้เนี่ยทุกคนก็จะได้เป็นเจ้าของในส่วนของเจ้า Tidemourner เป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนซึ่งตรงนี้เนี่ยผมใส่เป็น Enchant Merry กับ Peppermint นะทุกคนคือผมเนี่ยไม่รู้จะใส่อะไรนะครับแล้วก็อีกอย่างเนี่ยเวลาผมนึกอะไรไม่ออกว่าจะใส่อะไรเนี่ยผมก็จะใส่2 Enchant นี้นั่นเองนะครับเพราะว่า2 Enchant นี้เนี่ยเป็น Enchant ที่ผมชอบสุดในเกมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของการตกหรือว่าการใช้งานกันบ้างนะทุกคนว่ามันเนี่ยใช้งานยังไงนะโอเคสำหรับการตกของมันนะทุกคนก็ง่ายมากเลยนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับว่าเวลาเราจะตกเนี่ยมันจะมีหลอดขาวๆอยู่อย่างนี้นะทุกคนพยายามตกให้ได้ในส่วนของ Perfect นะทุกคนจะได้มีโอกาส 50% ที่ปลาเนี่ยจะ stun นั่นเองนะครับถ้าเราตกอย่างนี้เนี่ยมันก็จะได้น้อยแล้วก็ไม่มีโอกาสติด stun ด้วยนะทุกคนอย่างแรกเลยเดี๋ยวผมจะลองตกแบบน้อยๆให้ดูนะครับแบบว่าขีดไม่เต็มนะนี่ตกแบบน้อยๆเลยนะทุกคนลองดูซิว่ามัน stun เยอะไหมนะทุกคนมันจะมีเอฟเฟกต์บูมขึ้นมานิดเดียวเห็นป่ะทุกคนคือความคืบหน้าของมันเนี่ยขึ้นมานิดเดียวเองนะทุกคนกับอีกอย่างหนึ่งถ้าผมตกให้ได้ perfect อย่างนี้นะทุกคนรับรองว่ามันบูมขึ้นมาเนี่ยคือเยอะมากนะทุกคนเดี๋ยวลองดูบูมเห็นป่ะหายไปครึ่งหลอดเลยนะทุกคนคือมันไวมากนะแล้วก็มันจะมีโอกาสอยู่ที่ 50% นะทุกคนที่จะติดในส่วนของ stun นั่นเองนะครับแต่ถึงแม้ถ้าไม่ติด stun 50% นะทุกคนเราก็ยังมีโอกาสได้รับในส่วนของการ stun จากการที่ปลาเนี่ยอยู่ในบาร์ของเราเป็นเวลา 5 วินาทีด้วยนะทุกคนเดี๋ยวผมลองไปตกเกาะอื่นดูก่อนนะทุกคนเพราะว่าเกาะนี้เนี่ยมันน่าจะดึงไวไปนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของเกาะ Type 4นะทุกคนเกาะนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะยื้อได้อยู่นะครับนี่ตอนนี้เนี่ยผมแบบว่าตกแบบน้อยๆนะทุกคนตกแบบว่าไม่ได้ใช้ขีดมากนะทุกคนหรือว่าไม่ได้เหวี่ยงสุดนั่นเองนะตรงนี้เนี่ยก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับแต่ถ้าผมเหวี่ยงสุดเนี่ยเอาได้ Amazing เฉยเลยมันต้องได้ Perfect นะทุกคนเอาใหม่นะโอเคมาเดี๋ยวเอาใหม่อีกทีนะทุกคนผมจะลองตกให้ได้ Perfect นะทุกคนเอาโอเค Perfect นะครับเดี๋ยวเราสังเกตดูตรงที่มันอยู่ข้างล่างนะทุกคนนี่เห็นปะปลาติด stun แล้วทุกคนเห็นปะนิ่งกริบเลยแล้วถ้ามันอยู่อีกสัก5นาที5วินาทีเนี่ยรับรองเลยว่ามันก็จะนิ่งยาวๆเลยนะทุกคนตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่โกงมากๆเลยนะยิ่งโอกาสติด stun เนี่ยทุกคนเห็นปะคือติด stun ตลอดเวลาเลยนะครับและถ้าอยู่ในบาร์อีก5วิเนี่ยสมมติเป็นพวกบอสหรือว่าอะไรอย่างนี้นะทุกคนถ้าสมมติว่าติด stun ไป5วิแล้วเนี่ยมันอยู่ในบาร์อีก5วิเนี่ยก็หมายความว่าบอสหรือว่าตัวอะไรที่ตก ยากๆเนี่ยจะ stun แบบยาวๆเลยนะทุกคนเรียกง่ายว่าปลาเนี่ยแทบไม่ได้ขยับเลยนะครับถ้าเราเนี่ยใช้เบ็ดนี้นะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะมีประมาณเท่านี้เลยนะทุกคนก็อย่าลืมไปลอง craft มาใช้กันนะครับผมต้องบอกเลยว่าถึงแม้เบ็ดนี้เนี่ยจะไม่ใช่เบ็ดที่ดีที่สุดที่อัพเข้ามานะทุกคนแต่ว่าเบ็ดนี้เนี่ยก็เป็นเบ็ดที่ใช้งานง่ายแล้วก็ใช้งานดีมากๆเลยนะครับก็อย่าลืมไป craft กันมานะทุกคนไหนใครมีแล้วเนี่ยลองคอมเมนต์บอกผมไว้หน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะมีประมาณเท่านี้เลยนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย